สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับเกม PUBG Mobile ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด อาร์ พี กันนะครับ เป็น อาร์ พี เอ็ม ยี่สิบสอง นะครับ ก็ไม่ได้เล่นนาน เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นชุดแดงนี่ ที่เห็นปืนก็มีปืน จี สามหก นะครับ แล้วก็ปืนกอซ่า แล้วก็กระทะ แล้วก็ เอส เค เอส แล้วก็เดี๋ยวนี้มีระเบิดทิวฟีดด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้เล่นนาน อันนี้ผมก็จะเปิดแบบ เก้าร้อยหกสิบ ยู ซี นะครับ เหลือ เก้าร้อย ยู ซี อันนี้เปิดมาก็ผมได้เลเวล สิบสี่ เลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของคนที่เปิดแบบ เก้าร้อย ยู ซี ก็รับรางวัลได้เหมือนเดิม หนึ่งชิ้น
Just say the word.
อันนี้ก็เป็น อีโมนะครับ
I can teach you.
ผมก็ยังไม่มี อีโม เลยนะ แต่ไม่ได้ใช้นะ เอามา ผมเลือกเป็น คูปองคลาสสิกแล้วกัน สองใบ เปิดแบบ เก้าร้อย ก็จะได้กรอบรูป อาร์ พี ด้วยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสุ่มไก่ทองคำนะครับ เหมือนเดิม ก็ไม่ได้เล่นนานก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน ในส่วนของรางวัล อันนี้เป็นชุดเลเวลหนึ่ง กระทะนะครับ เลเวลหนึ่งจะได้เป็นชุดกับกระทะ นี่เป็นชุดนี้ เลเวลสองก็เป็น <coughs> บัตรกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ ระหว่างเป็น ยู ซี กับ เพลิน จี นะครับ ผมเลือกเป็น ยู ซี เลเวลสิบเป็นกระเป๋า เลเวลสิบห้าก็จะเป็นอวตารนะครับ ก็อันนี้ก็ที่ห้อยกระเป๋า ในส่วนของฟรีนะครับ จะเป็น อีโม แล้วก็เลเวลยี่สิบจะเป็นระเบิดนะครับ อันนี้มีคิวฟีดนะ นี่ ในส่วนของฟรีก็จะเป็นล่ม แล้วก็เลเวลยี่สิบห้าของฟรีจะเป็นชุด สามสิบ จะเป็นรถ buggy นะครับ สีทอง แล้วก็อีโมแดง อันนี้เป็นของชุดเลเวลห้าสิบ นี่เลเวลสามสิบห้า มี จี สามสิบหก ด้วยนะครับ อันนี้ของฟรีนะ สี่สิบ ก็จะเป็น skin ปืนกอซ่าสีทอง อันนี้ในเลเวลห้าสิบ ก็จะมีได้ของแดงสองชิ้นนะครับ แรแดงสองชิ้น เป็นชุด อันนี้พลิ้วด้วยนะ สวยอยู่ชุดเนี้ย นี่สองชิ้น ในส่วนของกล่องตัวเลือก อาร์ พี อันนี้ใช้แต้มหรือ ยู ซี มาสุ่ม อันนี้ก็เป็นชุดเก่านะครับ ซีซั่นสอง อันนี้มาหลายรอบแล้วนะ แล้วก็ ซีซั่นสิบเก้านะครับ อาร์ พี เอ็ม สิบเก้า กับซีซั่นห้านะครับ อันนี้เป็นซีซั่นห้า เป็นชุดของเก่าๆนะครับ เอามาวนให้สุ่มกัน เอ่อ แล้วก็เราไปดูในนี่ สถานี supply นะครับ อันนี้ก็ใช้กล่อง AirDrop แรก อันนี้น่าจะเป็นชุดแลชมพูนะ เอ่อ ใช้ หกร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ส่วนหัวใช้ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็มี skin ปืน เอส เค เอส อันนี้ก็เหมือนเดิม ใช้แรกเหมือนเดิม ไม่ได้เล่นนาน ก็เหมือนเดิมนะครับ